ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรวรวรรณสนองชาติ และกัลยาณมิตรชำนาญธนสมานโชค หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
ตัสสา
ตัสสา
ปัญจทัสสะวัสสะ
ปัญจทัสสะวัสสะ
สตายุกะกาเล
สตายุกะกาเล
มหารัตนอุปาสิกาจันทัง
มหารัตนอุปาสิกาจันทัง
นามะอาคารัง
นามะอาคารัง
สปะริวารัง
สปะริวารัง
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
วิวิทกิจจปสุตานัง
วิวิทากิจจสุสุตานัง
อาวสถัตถายะ
อาวสถัตถายะ
นียาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
วิวิทกิจจปสุตานัง
วิวิทกิจจปสุตานัง
อาวสถัตถายะ
อาวสถัตถายะ
อาคารัง
อาคารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
คุณยายอาจารย์
คุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
คุณยายอาจารย์
คุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนี้
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนี้
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร ดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล และกัลยาณมิตร บุญยิ่ง ทองสร้อย เรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อม
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยของบริวาร
พร้อมด้วยของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญ
น
สาธุ ก็ขอเชิญทุกท่าน ตั้งใจรับพรพระกันนะ แล้วเราก็นำใจของเรากลับคืนเข้าสู่ศูนย์กลางกายจดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมกับระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เราตั้งใจจะสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้าปีคุณยายอาจารย์ บุญนี้เป็นวิหารทานสำคัญทีเดียว จะได้เป็นบุญใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย คุ้มกันภัยทั้งหลายให้กับพวกเราทุกคน และบุญที่เกิดขึ้นจากการที่เราตั้งใจถวายสังฆทานถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก็จะได้เป็นบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกาย รวมกันเป็นดวงบุญใส สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา พร้อมกันนี้ให้เราตั้งใจนิ่งอยู่ที่กลางดวงบุญ ระลึกถึงคุณครูแม่ใหญ่ของเราด้วยความเคารพบูชาท่าน น้อมถวายบุญเป็น กตัญญูบูชาต่อคุณครูแม่ใหญ่ผู้มีคุณอันไม่มีประมาณแก่พวกเรา แล้วเราก็ได้ตั้งใจระลึกถึงบุญใจจดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ระลึกถึงญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านของเรา รวมกันมาไว้ที่กลางดวงบุญ พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จในชีวิต รวมทั้งตัวเราด้วย เมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆท่านกันนะจ๊ะ ตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา
เต
ภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัม
ปิ
ติโย วิวัชันตุสัพ พะโร โค วินัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชันตุสัพพะโร โค นัสตุมา เตภวัต
วัน
ตรายโย สุขีที กายุโกภวะอภิวา
ทนา
สิริสเน จังมุตตาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง สัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภา เว นัสสัพพสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนะ ธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานัง อนุภาเว นะจตุราสิ ติสหัสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตก ตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัทวาสัพเพ เต ทุนนิมิ
ตาสัพ
เพ เต อวมังคลา วินาสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโก
สิริ
วัฏโก ยสวัฏโก
พล
วัฏโก วันนวัฏโก สุข
วัฏโก
โหตุสัพพทา ทุกขโรค
พยา
เว ราโสกาสัตุจุปัตตวา เนกา ตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสา
ชยสิท
ธิทานังลาภังโส ทิ ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ
คังพุท
ทิจยสวาสตวาสะ จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
เว
นะสัทธาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นัสทธา โส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนะ สัทธาโส ทิ ภ วันตุเต
สาธุ
ก็เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจฉตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันในดิถีที่สิบห้าคือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ